มือ2 JK สวัสดีค่ะ รถ Toyota Soluna หยดน้ำนะคะ เครื่องยนต์หัวฉีดค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาเบาๆค่ะทุกท่านเพียง 27,800 บาท เอาไปขับกันแดดกันฝนกันได้นะคะ พาผู้เฒ่าไปโรงพยาบาลก็ได้สบายๆและปลอดภัยด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุน แอร์เย็น เพลงดัง ภาษี 69 เก แตร ระบบหน้าปัดใช้งานได้ครบปกตินะคะ เครื่องเกียร์ดีขับวิ่งได้ปกติ สีสันมีซีด สีไม่สวยค่ะ ก็ลักษณะตามรูปนะคะ ตามอายุของรถด้วยนะคะ เพราะว่ารถก็อายุเรียกว่าเยอะมากๆแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็ 20 กว่าปีค่ะทุกท่าน มีแผ่นกันความร้อนห้องเครื่องนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ มีเล่มนะคะ 27,800 บาท สนใจทักคุยสอบถามและนัดดูรถ ติดต่อตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ คุยกันโดยตรงเพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ และอย่าลืมเดินทางไปดูรถกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ